สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ ขณะที่เครื่องบิน Gripen จากสวีเดนและ F สิบหก Block เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง จากสหรัฐอเมริกากำลังแข่งขันกันในโครงการจัดซื้อเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่กำลังดำเนินอยู่ของประเทศฟิลิปปินส์ การแข่งขันก็ทวีความเข้มข้นขึ้นเมื่อ เค ไอ จากเกาหลีใต้ได้เสนอเครื่องบิน KF21 โบลาแมร์เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันนี้ด้วย จากข้อมูลที่ทราบกันในขณะนี้มีรายงานว่า เค ไอ ได้เสนอเครื่องบินรบ KF21 จำนวน สิบ ลำ พร้อมด้วย FA ห้าสิบ Block ยี่สิบ และการอัปเกรดเครื่องบิน FA ห้าสิบ ที่กองทัพอากาศฟิลิปปินส์กำลังใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการการปรับปรุงกองทัพฟิลิปปินส์ให้ทันสมัย และความคืบหน้าของการจัดซื้อเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้กันค่ะ เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าเก้าห้า รัฐบาลฟิลิปปินส์ได้ประกาศใช้พระราชบัญญัติการปรับปรุงกองทัพ เพื่อดำเนินโครงการปรับปรุงกองทัพเป็นระยะเวลา สิบห้า ปี โดยมีการจัดสรรงบประมาณเบื้องต้นจำนวน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วง ห้า ปีแรก และได้มีการคัดเลือกเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทรุ่นใหม่คือ FA สิบแปด ซี ดี Super Hornet ผลิตโดยบริษัท McDonnell Douglas ซึ่งปัจจุบันก็คือบริษัท Boeing มาเป็นเครื่องบินรบหลักโดยในระยะแรกจะจัดซื้อจำนวน สิบสอง ลำ และมีแผนการจัดซื้อเพิ่มเติมอีกสูงสุด ยี่สิบสี่ ลำภายในระยะเวลา สิบ ปี เหตุผลหลักที่ Super Hornet ถูกเลือกใช้ในตอนนั้นก็คือมีเครื่องยนต์คู่ซึ่งให้ความเสถียรที่ยอดเยี่ยม แต่เนื่องจากวิกฤตการเงินในเอเชียที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ทำให้ค่าเงินเปโซของฟิลิปปินส์ลดลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้การสนับสนุนทางด้านการเงินต้องหยุดชะงัก ในที่สุดแผนการจัดซื้อเครื่องบินรบก็ต้องล้มเลิกไปและต่อมาในปี สองพันสิบสอง ได้มีการประกาศแผนปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยที่เรียกว่า Horizon อีกครั้ง โดยแบ่งออกเป็น สาม ระยะ คือในปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสอง และปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบแปด โดยมีการจัดสรรงบประมาณรวม สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ โครงการจัดหาเครื่องบินรบขับไล่หลายบทบาทของฟิลิปปินส์ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Horizon นั้น แบ่งออกเป็น สอง ระยะ ดังนี้คือในระยะที่หนึ่ง ใช้เงินคงเหลือจากงบประมาณของโครงการ Horizon ระยะแรกจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อจัดซื้อเครื่องบินรบขับไล่หลายบทบาทเพิ่มเติมประมาณ สิบสอง ลำ โครงการ Re-Horizon สาม เป็นการขยายขอบเขตของโครงการ Horizon ระยะที่สาม โดยเพิ่มงบประมาณเป็น สามพันสามร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อจัดซื้อเครื่องบินรบขับไล่เพิ่มเติมอีกประมาณ สามสิบ ลำข่าวที่รายงานในปัจจุบันเกี่ยวกับแผนการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ สี่สิบ ลำของฟิลิปปินส์ระบุว่างบประมาณที่จัดสรรไว้ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐจะเพียงพอสำหรับการซื้อเครื่องบินรบประมาณ สิบสอง ลำ และสำหรับการซื้อเพิ่มเติมบริษัทผู้พัฒนาเครื่องบินจะต้องยื่นแผนสนับสนุนการเงินมาด้วย ก่อนที่บริษัท เค ไอ ของเกาหลีใต้จะเสนอเครื่องบิน KF21 นั้น เครื่องบิน Gripen ซี ดี ของสวีเดนและ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง ของ Lockheed Martin เป็นตัวเลือกที่กำลังแข่งขันกันอยู่ เดิมรัฐบาลฟิลิปปินส์มีแผนที่จะซื้อ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง โดยพิจารณาจากความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาที่ Lockheed Martin เสนอสำหรับเครื่องบิน เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง จำนวน สิบสอง ลำนั้นอยู่ที่ สองจุดสี่สาม พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเกินงบประมาณที่ตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ นั่นหมายความว่าราคาต่อเครื่องและรวมถึงอาวุธโปรแกรมและอะไรต่างๆอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านดอลลาร์ต่อลำ ด้วยเหตุนี้เองในปี สองพันยี่สิบสอง บริษัทซาฟของสวีเดนจึงเสนอ Gripen ซี ดี จำนวน สิบสี่ ลำแทนที่จะเป็น สิบสอง ลำ ในราคาที่ถูกกว่าตามงบประมาณของฟิลิปปินส์ ดังนั้นราคาของ Gripen ซี ดี ซึ่งรวมอาวุธโปรแกรมและอะไรต่างๆจะอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฟิลิปปินส์ได้แสดงความไม่พอใจกับราคาของ เอฟ สิบหก ที่สูงเกินไปและกล่าวว่า ซาบ Gripen เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด จริงๆแล้วภายในฟิลิปปินส์เองมีความคิดเห็นที่จะสนับสนุนการซื้อ Gripen ซี ดี ซึ่งราคาถูกกว่าและสามารถใช้ขีปนาวุธเมเทอร์ในการโจมตีทางอากาศมากขึ้น อย่างไรก็ตามเนื่องจากจะต้องพิจารณาความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาด้วย ทำให้มีการแบ่งแยกความคิดเห็นเกี่ยวกับการเลือก เอฟ สิบหก ซึ่งส่งผลให้ไม่สามารถตัดสินใจได้ และทำให้โครงการยืดเยื้อออกไป ความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกานั้นได้เข้มข้นขึ้นเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบสาม เมื่อมีการปะทะกันทางทะเลกับจีน ซึ่งทำให้ชาวประมงฟิลิปปินส์เสียชีวิต รัฐบาลฟิลิปปินส์และสหรัฐอเมริกาจึงได้มีการร่วมมือกันทางทหารอย่างใกล้ชิดมากขึ้น นอกจากนี้สหรัฐอเมริกาได้จัดสรรงบประมาณจำนวน ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่ออัปเกรดระบบการลาดตระเวนและการตรวจสอบทางทะเลของฟิลิปปินส์ และขณะนี้มีการเสนอร่างกฎหมายในสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาเพื่อสนับสนุนเงินกู้ สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์สำหรับการปรับปรุงกองทัพฟิลิปปินส์ พื้นฐานที่ทำให้บริษัท เค ไอ ของเกาหลีใต้เสนอ KF21 ให้กับฟิลิปปินส์นั้น เชื่อว่ามีปัจจัยสำคัญเป็นผลมาจากแผนการปรับปรุงกองทัพใหม่ของฟิลิปปินส์ที่เรียกว่า Re-Horizon สาม ซึ่งได้มีการเพิ่มจำนวนเครื่องบินรบที่จะซื้อและงบประมาณที่จัดสรรไว้ ตามรายงานข่าวที่ผ่านมามีการเปิดเผยว่าฟิลิปปินส์ได้เริ่มติดต่อบริษัท เค ไอ ของเกาหลีใต้เกี่ยวกับเครื่องบินรบ KF21 มาตั้งแต่ปีที่แล้ว และหลังจากที่ฟิลิปปินส์ประกาศโครงการ Re-Horizon สาม บริษัท เค ไอ มองเห็นโอกาสและเข้าร่วมโครงการจัดหาเครื่องบินรบขับไล่หลายบทบาทรุ่นใหม่ของฟิลิปปินส์ มีรายงานว่าข้อเสนอของ เค ไอ ประกอบด้วย KF21 Block หนึ่ง จำนวน สิบ ลำ FA50 Block ยี่สิบ จำนวน สิบสอง ลำ และยังมีข้อเสนอในการอัปเกรดเครื่องบินโจมตีเบา FA50 จำนวน สิบสอง ลำที่ฟิลิปปินส์มีอยู่แล้วด้วย โดยบริษัท เค ไอ ได้พยายามควบคุมราคาของเครื่องบิน KF21 ให้ต่ำสุดประมาณ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ เพื่อการขายในตลาดต่างประเทศ และการเสนอ สิบ ลำในราคา หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ รวมถึงราคาอาวุธและอะไหล่และโปรแกรมแสดงให้เห็นว่าราคาต่อเครื่องอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีความสามารถในการแข่งขันอย่างมากในแง่ของราคา ในปัจจุบันจากมุมมองของฟิลิปปินส์จุดแข็งของ KF21 ได้แก่การติดตั้งอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยและเครื่องยนต์แบบสองเครื่อง นอกจากนี้ยังสามารถใช้ขีปนาวุธโจมตีทางอากาศเมเทียร์และขีปนาวุธแอมลัมของสหรัฐอเมริกาทำให้มีความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศที่เหนือกว่า อีกทั้งยังสามารถใช้งานร่วมกับอาวุธของทั้งยุโรป สหรัฐอเมริกา และในอนาคตก็สามารถใช้งานร่วมกับอาวุธที่พัฒนาขึ้นเองของเกาหลีใต้ได้ และที่สำคัญ KF21 มีแผนพัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพในอนาคตที่ชัดเจนแล้ว จากแผนการพัฒนาของ KF21 ในอนาคตจะมีเวอร์ชัน อี เอ ซึ่งเป็นเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่คล้ายกับ อี เอ สิบแปด จี Growler ของสหรัฐอเมริกา เวอร์ชัน เค เอฟ อี เอ็กซ์ ที่มีช่องบรรทุกอาวุธภายในคล้ายกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า เวอร์ชัน KF21 เอส เอ สำหรับการส่งออก ซึ่งจะถูกสร้างขึ้นตามความต้องการของประเทศที่ต้องการซื้อ และยังมีเวอร์ชัน KF21 เอ็น ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินอีกด้วย ข้อเสียของ KF21 Block หนึ่ง ที่เสนอคือมีความสามารถในการปฏิบัติการภารกิจภาคพื้นดินที่ยังจำกัดอยู่ โดยบล็อกสอง ซึ่งมีความสามารถในการโจมตีทางอากาศและโจมตีเรือที่จะเสร็จสมบูรณ์ภายในปี สองพันยี่สิบแปด นั้น ในข้อเสนอนี้ยังมีการระบุว่าจะมีการอัปเดตเป็นบล็อกสอง พร้อมกับกองทัพอากาศเกาหลีใต้ และยังรวมถึงการรับประกันการสนับสนุนในกรณีที่เกิดปัญหาจากการที่ยังไม่มีการตรวจสอบความสามารถของเครื่องบินใหม่อีกด้วย ปัจจุบันโครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทรุ่นใหม่ถัดไปของฟิลิปปินส์ไม่สามารถมองข้ามสหรัฐอเมริกาได้ ดังนั้นจึงมีการคาดการณ์ว่าฟิลิปปินส์จะเลือกเครื่องบินรบอีกหนึ่งรุ่น นอกเหนือจาก F สิบหก Block เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง ของสหรัฐอเมริกาในการแข่งขันครั้งนี้ และถ้าเป็นท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะเลือกซื้อเครื่องบินรบไหนระหว่าง Gripen F สิบหก Block เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง และ KF21 โดยต้องเลือก สอง ใน สาม นี้เพื่อจะซื้อทั้งหมด สี่สิบ ลำ ท่านผู้ชมจะเลือกเครื่องบินไหนจำนวนเท่าไหร่ เขียนคอมเมนต์มาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และการสนับสนุนช่องทุกช่องทางนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ